สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะฮะในรายการเที่ยวไหมครับครับในช่องเอาเลยสตูดิโอนะฮะเป็นไงฮะ EP ที่แล้วไปลงน้ำลงทะเลแล้ว วันนี้ พอดีว่าแบบ อยากแบบ เขาเรียกว่าอะไรช่วงนี้ช่วงโควิดใช่ไหมช่วงโควิด แล้วแบบประกาศล็อกดาวน์เพิ่งหายก็เลยโอ้อยากไปเที่ยวอ่ะก็เลยแบบอยากไปบริหารปอด ให้ปอดมันชุ่มกระชวยหน่อยให้ปอดมันแข็งแรงหน่อย วันนี้ พอดีแบบไปเจอที่พักที่หนึ่งมาแบบเลื่อนมันแบบมันดูแบบสงบดีเงียบดีก็เลยจะลองไปเที่ยวดูเห็นเขาบอกว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะไปดูว่าที่นั่นอ่ะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆให้ทำไหมเดี๋ยวพอถึงแล้วอ่ะผมจะถ่ายอีกทีหนึ่งแต่ตอนเนี้ยขออนุญาตขับรถก่อนนะฮะอันตรายฮะ ไปกัน แล้วครับเราก็มาถึงกันแล้วที่บ้านปลายดินออร์แกนิกฟาร์มสเตย์นะฮะเป็นไงครับบรรยากาศโดยรวม สดชื่น หนีจากตึกมาสู่ทุ่งนา เดินทางจากกรุงเทพประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงไม่เกินนี้หรือว่าขับชิวๆก็2ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปลุยกันแบบเราจะจำลองตัวเองเนี่ยให้เป็นเกษตรกรวันนี้1วันดูซิผมจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามชมเลยแต่ก่อนอื่นผมจะเปลี่ยนชุดก่อน พร้อมไหมพร้อมไหมครับ พร้อมแล้ว เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ บ้านพักนะครับที่เราได้มาอยู่แล้วเป็นไงชุดเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเข้าธีมสุดๆทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายควายอยู่ไหนเดี๋ยวพาไปหานะฮะ ก็นี่ฮะบ้านพักเรานะฮะ ในส่วนของบ้านพักเราก็จะชื่อบ้านพักว่า บ้านพักปลายน้ำนะฮะมีปลายน้ำมีต้นน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ก็จะเป็นแนวธีมแบบพืชสวนแนวเกษตร ก็คือเป็นเกษตรจ๋าเลยส่วนที่พักจะเป็นไงเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ แล้วครับก็มาอยู่ในส่วนของที่พักรับประทานอาหารเช้าหรือว่าจุดศูนย์กลางที่ออกมารับประทานอาหารกันนี่ก็จะเป็นในส่วนของนี่โต๊ะนี่ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีนี่ที่เด็ดที่เด็ด มีกิจกรรมให้ทำครับใครสายดริปกาแฟก็จะเริ่มแต่ บดกาแฟเลยแต่ทีนี้พี่เขาไม่อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ดูแบบว่ามีอะไรให้ทำบ้างมีเครื่องบดกาแฟ นี่เป็นไงอุ้ยร้อน กาแฟแนะนำไม่ได้นะครับไม่รู้เลยว่ามีอะไรไม่มีอะไรติด ให้ดูก่อนให้ดูเป็นออเดอร์ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดริปให้ดู นี่กันนะลูกนะ ตัวทีนี้แล้วกลัวหมา นี่ก็จะเป็นร้อนไหมเนี่ยเตาเผาอบพิซซ่า มาทีมนาแต่มีพิซซ่ากินเด้อ บรรยากาศก็จะเงียบๆนะเย็นสบาย เหมาะกับการมาพักผ่อนจริงๆก็เดี๋ยวมีกิจกรรมให้ทำอีกเลยครับเรารีบหานะเขาบอกว่าที่นี่ที่ประมาณ20ไร่นะฮะมีพาหนะให้ใช้ก็คือจักรยานแล้วก็ซาเล้งบอกว่าพี่บอกปั่นได้เลยปั่นได้ทั่วเลยจักรยานอ่ะปั่นให้ทั่วเลยปั่นยังไงก็ได้ปั่นให้ทั่วเลยเดี๋ยวเราไปดูจักรยานกันว่าหน้าตาเป็นไงครับ 20 โลมึงปั่นไปเลย มึงปั่นไปมึงปั่นไปมึงปั่นไปเลยนะ20 โล ปั่นไปเลย แค่นั่งยังลำบากเลยเนี่ย ไหนจะตากล้องซ้อนอีกเนี่ยเอ้ารออะไรตากล้องมาดิ นั่ง ไป20 โลไป สู้เขา ลงได้ไหมเนี่ย
ได้มั้งถ้าไปได้อะ
ลงได้ไหม ถือสะพาน ลงได้ไหมล่ะ นี่นะครับก็ใครอยากได้บรรยากาศแบบพักด้วยพักผ่อนด้วยเหนื่อยด้วยร้อนด้วยหรือว่าแบบบรรยากาศแบบ feel ชาวบ้านมีสวนเป็นพันๆไร่อะว่าจะทำอะไรดีวันหนึ่งอะเดี๋ยวผมจะไปไล่ทำให้หมดเลยไม่ว่าจะเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา เลี้ยงตัวเองก็ได้นะควายควาย ก็เรามากิจกรรมแรกอาชีพแรกที่เรามาจำลองกันมานี่นะ ก็จะเป็นเจ้าของฟาร์มไข่ไก่ซะหน่อยแบบรวยๆอะครับนอนๆไก่พี่ก็ไม่เยอะหรอกก็แบบเป็นล้านตัวดูเลย ดู โอ้โหเรียกกูใหญ่เลยพ่อพ่อพ่อ นอนๆทักกล้องหน่อยสิลูก นี่ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย ที่ต่อไปของผมครับนี่ เมื่อกี้เลี้ยงไก่แล้วนี่เป็นไงก็จะมีกิจกรรมนะครับก็เป็นในส่วนของใครอยากจำลองเลย เอ้ยทำนามันทำยังไงวะ ต้องมีที่ดินเท่าไหร่ปรึกษาพี่เขาได้นะครับ นี่ข้าวกำลังสวยเลยนี่ออกผลเอ้ยไม่ใช่อะไรนะตั้งท้องพูดผิด กิจกรรมเยอะจริงๆครับที่พักที่นี่นะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะมาแล้วแบบ นอนอย่างเดียวไม่ต้องกลัวถ้าฮึบหนึ่งแล้วลุกขึ้นมาจากเตียง ลองมา challenge อะไรกับตัวเองดู แต่ไม่ใช่วันนี้เนาะร้อน <laughs> เอาละ อยู่ที่บ้านผีปอบ เหนื่อยกูทำทำไมกูทำทำไมกูทำทำไม อ่ะมากิจกรรมต่อไปนี่เลย ในส่วนของนี่ก็เรียกว่าจำลองแล้ววิถีชาวบ้านแบบจริงๆเลยทีเนี้ยมึงได้ชาวบ้านจริงๆแล้วทีเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นนี่ยังไงถ่ายรูปได้ไหม ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ยังไงวิวบรรยากาศได้สุดๆโอ้โหที่นะ มัดหมี่ขูดมะพร้าว แล้วก็มาในส่วนนี้ครับนี่ ยังไงพืชผักสวนครัว นี่พืชผักสวนครัวก็มี คือไม่อยากทำอะไรเป็นได้หมดอ่ะเป็นชาวบ้านเป็นร้องเป็นอะไรเอาได้หมดเลยเอ็มวีมาถ่ายเลย เต็มที่นี่เป็นไงมีบ้านจำลองด้วยมีใครมาหยิบมะนาววะ ถือว่าดีอยู่เด้อดีอยู่เด้อ คือจำลองมาแบบถอดแบบ1 2 3เป็นไงเด๊ะๆเลยมีโอ่งมีบันไดไม้แบบแม่นาค ใครได้ดูหนังพี่มากนี่คือใครอยากได้ feel นั้นคือมาถ่ายที่นี่เลย แล้วก็บรรยากาศดีครับปลอดคนแน่นอนตอนนี้นะ ไปเดี๋ยวพาจะพาดูอันต่อไปมันจะมีอะไรทำอีกไป นี่ครับกิจกรรมอย่างหนึ่งนี่ไงวิถีชาวบ้าน บอกเลยมาครั้งเนี้ยกลับไปเนี่ยใช้โน้ตบุ๊กไม่เป็นแล้วนะ <laughs> ให้บอยใช้ไม่เป็นแล้วนะนี่ดู แต่ช่วยแผ่นไปด้านซ้ายหน่อยช่วยแผ่นด้านซ้าย ช่วยแผ่นไปด้านซ้ายนู่นนู่น อันนี้ก็เรียกว่าเขาเรียกว่า สีเอาคอนเทนต์เอารูปไปเฉย อ่ะ สียังไม่ได้เข้าสียังไม่ได้เข้าสียังก็ไม่ได้เข้าสีหลายวันแล้วนะไม่ได้เข้าเลย ยังไง ตีเหมือนยัง ใกล้เคียงยังใกล้เคียงยัง นี่อยู่ไม่ถึงวันนะเนี่ยในขนาดนี้เนี่ยอยู่ไปวันนี้กู ลงไปดำนาแล้วทั้งสวนแล้วเนี่ย นี่มาดูในส่วนของชาวบ้านนี่ชาวบ้าน มาชาวบ้านแล้ว ห้องน้ำเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำนะว่าเป็นยังไงนะฮะ ดูอ่ะทุกคนมาเรียกมาจ่อเลยมาจ่อเลยมาจ่อเลย อ่ะนะหนึ่งสองสาม เข้าไป เอามีที่ขี้ตรงไหน มีที่ขี้ตรงไหน
ขุดหลุม
ขุดหลุมอันนี้ไง อ๋อไม่น่าละเขาวางไว้อย่างนี้ อ๋อโอเค I think โอ้แต่ระวังนะมันสวน ต้นไม้สวนเข้าไปอย่างนี้จุ๊บเลย อ่ะใครขี้ที่นี่ก็ระวังนิดนึงนะทางที่ดีขี้ห้องน้ำดีกว่าเนาะ อ่านไว้วันหนึ่งไม่ได้หรอกเนาะลูกเนาะ ไปฮะไปต่อดีกว่าครับไปคลิปต่อไปดีกว่า ไอ้หนู ทำอะไรลูก เอ็งไปทำอะไรที่ดินตาเนี่ยฮะ อยากฟังประวัติไหมเดี๋ยวตาเล่าให้ฟัง เป็นไงสุดยอดไหมที่ตาเล่าอ่ะ
ยัง
<laughs> นายหอยสัตว์เลย ขายแค่ผ้าถุงจริงๆ เอาจริงนะใครที่ชอบอะไรเลอะๆแบบเอางี้ เอาบ้านที่มีครอบครัวเลยดีกว่า เอาลูกมาเลยผมว่าสนุกแน่นอนที่นี่กิจกรรมเยอะจริงๆนะ นี่ผมมาแค่ครึ่งวันนี่แค่ครึ่งวันแรกนะ <laughs> ยังไม่ถึงวันไหนเลยนี่ขนาดนี้ เลอะหมดเลยมดกัดอยากให้เห็นมากเลยมดกัดเนี่ย แต่จริงๆนั่งถ่ายรูปก็ระวังมดด้วยเข้าลึก <laughs> เข้าลึกจริงเข้าลึกจริงไม่บอกแล้วกันตรงไหนไม่บอกไม่บอก ไม่บอกเลย <laughs> หาเองกัน มาแล้วครับอาชีพทีเด็ด เป็นชาวนาเป็นชาวไร่ สิ่งที่สำคัญของประเทศไทยเราคืออะไร ควายเหล็ก นู่น มองคือแล้วไม่รู้มองหัวกูเสียวเหมือนกันเขาบอกว่าน้องชอบกินกระถิน นี่กระถินนี่มีวางให้ตอน4 โมงเย็นใช่ไหม4 โมงเย็นเนี่ยเขาจะมาวางให้แล้วใครอยากสัมผัสควายตัวเป็นๆมาได้เลยนะนี่เสนอหน้าอยู่แล้วนู่น ไปเดี๋ยวเราไปรอให้กัน กลางแน่เลยไป มันจะขวิดหมวกวะเนี่ย อันนี้น้องชื่ออะไรคุณสมศรีหรือเปล่า โอ้ยอีย เฮ้ยแต่ถ้าใครไม่ติดก็จับเลย น้องสมศรีชอบกินกระถิน <laughs> กินกระถินด้วย <laughs> ทำไมกูไม่ชอบกินกระถินวะ SMR ไหม ASMR
ASMR.
อิ่ม อิ่มแล้ว อ๋อนี่เหรอ มันเลือกด้วยนะไอ้มันเดินหนีด้วยนะ ใครบอกควายโง่กูเถียงเลยนะ สมศรี อันนี้หรืออันนี้ เห็นไหมสมศรีไม่โง่ สมศรีไม่โง่ ใครด่าไอ้ควายว่าโง่นะเถียงขาดใจเลยนะ อร่อยตรงไหนวะ ลอยลอย เราเพื่อนกัน นี่ฮะแล้วใครที่บอกว่าใส่หมวกสีเจ๋นๆแล้วโดนควายขวิดไหนอะ ขวิดดิอยากโดนช้อนแกงอะขวิดเลยขวิดดิ ขวิดตรงเนี้ยอยากเดินเข้าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยขวิดเลยขวิดดิอุ้ยเหี้ย ไงอาชีพต่อไปหนูๆคนไหนอยากเป็นเกษตรกรเลี้ยงป่า กัน สัตว์น้ำนี่มาดูกันเราไปอาชีพต่อไปเราจะล้าง เป็นแบบ คุณลุง ทำให้ดูเหมือนเซียนนะ แต่ป่าเลยนะปลาด่าอยู่โป้ง นี่มาแค่ครึ่งวันนี้ทำตัวเหมือนอยู่มาเป็นปี อุ้ย
ระวังรองเท้าหล่น
นี่ถ้าไม่ติดว่าแบบพี่เขาห้ามไว้แบบอย่าลงไปเล่นกับปลาเดี๋ยวโดดมาแล้วจริงๆไม่ได้กลัวเลย นี่อีกอันหนึ่งฟรีนะไม่เสียตังค์ไปวัด10 20ไปสาธารณะ20แล้วนี่เอาไปเลยลงให้หมดนะ เอาละค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้พบกับงานมอเตอร์โชว์ Right in Bangkok in พัทยานะครับ เราก็จะนำมา present รถ ปี 2021 นะ ล้อนี่โครเมียมเคลือบด้วยสนิม ล้างไงก็ล้างไม่ออกนะส่วนตัวถังไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะต้องทำสีใหม่เราลงสีสนิมฝังลึกให้แล้วค่ะ คิดนะคะเรามาดูในส่วนของแฮนด์กันนะคะ โควิดไม่ต้องกลัว มึงกลัวโรคอื่นก่อนตอนนี้นะหนาเตอะขนาดนี้ แล้วครับนี่ในส่วนของอีกกิจกรรมหนึ่งนะที่เรายังไม่ได้นำเสนอนะปั่นไปน้องปั่นไปปั่นไปปั่นไป <laughs> พี่เขาบอกว่าจักรยานอ่ะหยิบไปเลยหยิบไปเลยนะ แต่เขาบอกว่าที่อ่ะ20 ไร่ของพี่เขาน้องปั่นไปเลย อ่ะใครจะปั่น <laughs> ดูดิ นี่วิวเหมือนคันใหญ่นะดูเหมือนคันใหญ่นะไม่จ้านี่เดี๋ยวดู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  นี่ นึกว่าเด็กซิ่งโอ้ ก็คือ ยุคนี้นะอะไรที่มันกินได้ก็กินเนาะว่าไงเพื่อนว่าไง <laughs> เหล็กแดกไม้ไปก่อนนะช่วงนี้ มีอาหารให้จริงๆว่ะ เศรษฐกิจยุค <laughs> ดีจริงๆ ไป มาเลยครับก็อยู่ในส่วนของอาหารเย็นนะครับ ง่ายๆแต่กินบรรยากาศแล้วกันเรามากินบรรยากาศแล้วกันก็จะมีในส่วนของ ใช่ไหมครับนี่เป็นแบบ ชุดผัก หมูก็หมูก็
ทะเล
ทะเลหมูกระทะนั่นแหละ ข้าวสวยแล้วก็นี่ ลาบเนื้อทอด ไม่ใช่มีแค่หมูกระทะนะทุกคนมันมีทั้งแบบ อะไรนะอาหารป่า อาหารพื้นบ้าน เอาบ้านกว่านี้ก็ได้นะเอาแบบให้อินกันไปเลยว่ากูนี่แหละ ใครอยากออกจากชีวิตไฮโซเหมือนผมอ่ะที่แบบ อยู่กรุงเทพแล้วขับลัมโบนั่งรถเมล์ไม่เป็นมาอยู่เนี่ยอยากลองลำบากมาอยู่นี่ ลองดูแต่ทำไมรู้สึกว่าคุ้นเคยไม่รู้ นี่ถ้าแม่รู้เป็นเรื่องเลยนะ ไปเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอย่างก่อนแล้วถ้าย่างเสร็จยังไงเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติรีวิวรสชาติกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงไป นะฮะ หมูสุกแล้วนะบรรยากาศ ฝนตกจะโอ้ย <laughs> จะเอาลุกอะ <laughs> อย่างนี้เนี่ย ฝนตกยามเย็นนะกับหมูกระทะอุ่นๆเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะฮะเมนูนี้เซตละ350 บาทซื้อมาแล้วโอเคนะ350 บาทเอ้ยบางทีไม่ต้องนั่งตรงควันก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมกันอ่ะนี่นะครับ หมูสามชั้น เริ่มจากกินกัน พริกไทยโดดมาเลย รากผักชีนำมาเลยใครอยากรู้ feel เป็นยังไงยกมือยกโทรศัพท์เลยนะยกโทรศัพท์นะ แล้วนึกถึงร้านอาหารตามสั่งที่ตัวเองสั่งประจำนะครับแล้วสั่งมากินกับผม ชื่อเมนูว่า ข้าวหมูกระเทียม <laughs> เดี๋ยวขอชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไงแต่กลิ่นนี่คือหมูกระเทียมเลย พริกไทยโยก ตามมาด้วยเชียว เตะเข้าซ้าย รากผักชี เข้าดีเลยหมูนุ่ม แต่ เหมือนหมูนะ หมูกระเทียม จริงๆคือหมูนุ่ม คนที่ชอบกินหมูกระเทียมแล้ว โดนได้เต็มๆไม่ใช่หมูกระเทียมให้จีบเข้านี่เลยแต่โดยรวม ถือว่าอร่อยอยู่ แล้วก็จะมีในส่วนของผักก็จะมีนี่ แครอท ผักกาดขาวนะ มีเห็ด นี่มีนี่ด้วยนี่ ปลาหมึกกรอบก็ปลาอุด <laughs> ปูอัด <laughs> นี่กุ้ง ยังไม่ได้ดูใช่ไหมว่ามีอะไรบ้างเนี่ยกุ้ง มีตับ แล้วก็จะมีนี่ ผักต่างๆครบ คืออิ่มอ่ะ3 คนด้วยเขาบอกว่าเซตเนี้ย2 คน ให้3เลย ดิ <laughs> กินยังไงให้หมดเนี่ย350กรุงเทพอ่ะไม่มีหรอกราคาเนี้ยบอกเลย ใครอยากมากินก็ตามมาสั่งเลยสั่งพี่เขาไว้ก่อนนะ350 บาท ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินก่อน มาดูกันว่าจะหมดไหม มาดูสภาพตอนนี้กับสภาพตอนหลังกินแล้วกัน ไปแหละ กินข้าวก่อน หมดแล้ววันนี้หมดแล้วหมดแล้วจริงๆดู ใครบอกเซต2 คนไม่จริง เถียงคอขาดเลย ของกล้อง เราจะปิดด้วยกันนะเนี่ยก็นี่ลาไปด้วยเพื่อนๆผมนะมาคนเดียวไม่ต้องกลัวเหงานะนี่เพื่อนเต็มเลย ใช่ไหมเพื่อน ก็สำหรับคืนนี้ บ๊ายบาย ขออนุญาตไปนอนก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ see you บายเพื่อน บ๊ายบายหน่อยดิ บ๊ายบาย
ชอบรถดิเป็นคนชอบรถใช่ไหม
กาแฟแรงทน
ซื้อไปบ่อยดิครับ อะไรเงี้ยครับผม
ใส่เกียร์
หรือเธอจะดิฟ
ไม่เอา มาเราจะเริ่มแล้วดิฟไป แล้วก็สวดไป ข้าแต่พระสงฆ์
ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอน้อมถวาย
เดี๋ยวเจ้ากรรมนายเวรจะมารับ เล่นแล้ว
เดี๋ยว ตั้งก่อนแป๊บหนึ่งโอเคลินได้เลยครับลิน ไปพอแล้วครับพอแล้วครับ น้ำมันเดี๋ยวไปนิดพี่ลืมไปเมื่อกี้เบรกนะถ้าเกิดมันน้ำมันนิดมันจะนัวมันจะอร่อยใช่แต่เรากินกาแฟรอดูสิเดี๋ยวเรากินเราก็เติมน้ำผึ้งดู
อ๋อไปกินก่อน
ไม่เปรี้ยว
นี่
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
เออ พี่จะคั่วแบบไม่เปรี้ยวอ่ะพี่จะคั่วแบบไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่คั่วมากเกินไปถ้าเกิดกาแฟคนส่วนมากจะไม่ชอบกินเปรี้ยว
อ๋อ อ่า อ่าใช่
10 คน 10 คนจะชอบเปรี้ยวแค่คนเดียว แล้วกาแฟขมก็ต้องเติมน้ำตาลเติมน้ำตาลมันก็ไม่อร่อยแล้วมันก็กินน้ำตาลเยอะมากเกินไปก็กินกาแฟมากเกินไป ต้องอยู่ระดับกลางๆไม่เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่ขมมากกำลังดีสำหรับมุมมองพี่นะกาแฟนะ
ยังไงก็จบไปแล้วกับทริปสุพรรณบุรีนะฮะไงผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาดูนะกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งก้องแงงก้องแงงก้องแงงให้ด้วยนะฮะแล้วยังไงโอกาสหน้าไปเที่ยวไหนกันอีกผมจะถ่ายมาให้ดูอีกสนุกไม่สนุกคอมเมนต์กันมาเลยด่าก็ได้ชอบจะได้ปรับปรุงเข้าใจไหมเจอกัน